สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนไทยรักชาติทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาทุกคนอยู่ที่หน้าทำเนียบใช่ไหมครับ พวกเราไปยื่นหนังสือถึงนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะ คนที่ผมประกาศที่นี่แล้วว่าบริหารโดยเด็กอมมือใช่ไหมครับ เราบอกว่าถ้าเกิดคุณรักพ่อห่วงพ่อลาออกไปเลยไปอยู่บ้านดีกว่า เพราะไอ้ที่บอกว่าเขาจะใช้อำนาจบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอาทักษิณกลับเข้าคุกทำให้กระบวนการยุติธรรมโปร่งใสมันเป็นไปไม่ได้เรารู้ใช่ไหม เอาโหให้อุ๊งอิ๊งหน่อย กลับบ้านไปเลี้ยงพ่อเองไป นะครับเราเราไปวันนั้นเนี่ยเราก็พอจะรู้อยู่นะครับว่าทำไม เราไปยื่นเนี่ยมันก็คงไม่สำเร็จหรอกแต่ว่าเราจะไปตบหน้ามันนั่นแหละบอกว่าที่พ่อแกพ้นคุกเนี่ยเพราะว่ามีการทำลายระบบยุติธรรมครับ ขอบอกถึงคนที่ยังคลั่งไคล้ทักษิณ ยินดีที่จะรับใช้ทักษิณ ให้ดูประวัติเก่าซะหน่อย ว่าคนที่รับใช้ระบอบทักษิณนะ ปลายทางติดคุกทุกคนครับใช่หรือเปล่า ไม่ต้องอื่นไกลนะครับ เอาคนที่ไอ้ปึ้งที่ไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ไม่ได้โกงอะไรมากมายเลย แค่ไปทำพาสปอร์ตให้กับทักษิณเล่มเดียวแท้ๆเล่มเดียวแท้ๆนะครับ ถือกับติดคุกแล้วก็ พอจะต้องพักโทษออกมาไม่นานมันก็ตายโหงตายหาไปรอทักษิณในนรกแล้ว นี่มีอีกหลายชื่อนะครับ ที่เข้าคุกไปแล้วนะครับแล้วก็พ้นโทษออกมาอย่างไม่สมควรด้วยนะครับมีอย่างที่ไหน ติดคุกศาลพิพากษาติดคุกสี่สิบกว่าปีพ่อมึงตาย หกปีออกมาแล้วนี่มันทำลายกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม เรื่องอย่างนี้คนไทยทนไม่ได้ใช่ไหมครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับล่าสุด ทักษิณมันคำรามบอกว่าโกงพ่อมึง กูบอกว่ามึงอัลไซเมอร์ตามไอ้จิ๋วไปอีกคนแล้วใช่ไหม เอาง่ายๆที่สุดนะครับใกล้ที่สุดเราไม่ได้พูดเองนะครับจะฟ้องหมอตุลเชิญเลยเพราะว่าใน หนังสือขอพระราชทานอภัยโทษแกนั่นแหละ ที่รับปากกันในหลวงแล้วบอกว่ากูโกงใช่หรือเปล่า คนไทยทั้งชาติรู้ใช่ไหม แล้วมึงสมองเสื่อมหรือไงที่บอกว่ากูไม่โกงนะ องค์เองพ่อมึงตาย พูดกับองค์อิงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทักษิณไปเป่าประกาศบอกว่ามันไม่เคยโกงนั่นแหละมันคือการที่ กล่าวเท็จเพชรทูลต่อในหลวงใช่ไหมครับ ยอมไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเพชรทูลอย่างนี้ต้องประหารเจ็ดชั่วโคตรเท่านั้น องค์อิงบอกว่าเอ๊ะกูโดนด้วยนี่หว่า นะครับไม่นับนะฮะ คำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองติดคุกสามคดีแปดปีใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง แล้วมันติดคุกสักวันหนึ่งไหม ไม่มีเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกนะครับ ถ้าเกิด เราจะหยุดระบอบชินวัตรได้ สิ่งแรกที่เราต้องทำ คือเอาทักษิณกลับเข้าคุกครับ แล้วขอประกาศตรงนี้เลย ว่าการที่จะเอาทักษิณ ติดคุกไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แม้หลายคนจะคิดว่ายากแค่ไหน แต่ว่า พวกเราคนไทยรักชาติก็จะกระชากทักษิณกระชากคอทักษิณกลับไปติดคุกให้ได้ครับคอยดู แต่ก่อนอื่นเราต้องจับเท็จจับโกหกคนที่รับใช้ทักษิณพาทักษิณพ้นคุกก่อนใช่ไหมครับ ทุกคนคงยังจำเหตุการณ์วันที่ยี่สิบสองสิงหาคืนวันที่ยี่สิบสองสิงหาได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยการสอบ มีการสอบไปเบื้องต้นแล้วที่ออกมาชัดเจนก็คือว่า เหตุการณ์ที่ราชทัณฑ์ ไม่มีหมอตรวจทักษิณเลยแล้วจะป่วยทิพย์มาบอกว่าป่วยวิกฤตได้ไงใช่ไหมนี่คือพิรุธข้อแรกครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ฮัลโหลฮัลโหล ทักษิณไม่ป่วยหนักใกล้จะตายค่ะ ทำไงดีคะ แล้วก็บอกเฮ้ยงั้นส่งโรงพยาบาลตำรวจเลย หมอมันยังไม่ได้ตรวจสักคนหนึ่งนะครับนี่คือข้อพิรุธข้อแรก แล้วพี่น้องรู้ไหมครับ พยาบาลโทรหาผู้อำนวยการโทรหาคุณหมอเนี่ยนะครับ ตอนหนึ่งนาทีก่อน ก่อนเที่ยงคืน แล้วทักษิณถึงโรงพยาบาลตำรวจ ทักษิณ มึงเป็นซุปเปอร์แมนหรือไงมึงถึงโรงพยาบาลตำรวจ เที่ยงคืนยี่สิบนาทีแม่งขับรถเก่งชิบหายเลยผมบอกได้เลยบอกว่าถ้าเป็นปกตินะครับกว่าจะตามคนขับรถให้ตื่นขึ้นมาเอารถมารอเนี่ยนะครับผมว่าอย่างต่ำใช้เวลาครึ่งชั่วโมงยังไม่ออกจากประตูคุกเลยครับนี่คือข้อเท็จข้อที่สองครับ แล้วเวลาที่ แล้วเวลาที่มีคนป่วยวิกฤตนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเคยมีญาติญาติเจ็บป่วยหนักนะครับนอกเวลาราชการเวลาพวกท่านไปโรงพยาบาลพาญาติไปโรงพยาบาลท่านไปที่ไหนครับ ไปห้องฉุกเฉินใช่ไหม แล้วก็ต้องให้หมอตรวจใช่ไหมครับ ตามกฎกระทรวงเขาบอกว่าถ้าโรงพยาบาลที่รับคนไข้อาการวิกฤตจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์หมอต้องตรวจว่าตกลงเนี่ยคนไข้วิกฤตจริงหรือเปล่าถ้ารักษาเบื้องต้นแล้วไม่วิกฤตจริงก็ปล่อยกลับคุกใช่ไหม แล้วถ้าห้องฉุกเฉิน ตรวจแล้วทักษิณเนี่ยนะครับ วิกฤตจริงป่วยวิกฤตจริง ทักษิณต้องไปที่ไหนครับ ต้องถูกส่งตัวไป ห้อง ไอ ซี ยู ใช่ไหมทุกคนรู้จักใช่ไหมห้อง ไอ ซี ยู ทักษิณมันแช่งตัวเองแท้ๆเลยนะครับ ไม่ได้ป่วยซะหน่อยดันบอกว่าป่วยวิกฤตนะครับ ขอให้ในไม่ช้านี้ขอให้ทักษิณป่วยวิกฤตจริงๆ พี่น้องครับ ตำแหน่งคนที่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ย เวลาหลังสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับ เขาไม่อยู่เวรกันแล้ว เขาจะต้องให้ผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายตำรวจใหญ่พยาบาลผู้ใหญ่ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการนอกเวลาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือว่าที่ไหนก็ตามก็จะต้อง ถ้ามีเรื่องสำคัญก็ต้องผ่านผู้อำนวยการปรากฏว่าคนที่ให้การตอนนั้นบอกว่าคนที่สั่งแอดมิดคือแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจชื่อโสพลรัตน์ตอนนั้นเขาบอกว่าเที่ยงคืนครึ่ง เขาราวคนไข้ดูคนไข้อยู่โรงพยาบาลเอกชน ตอนเที่ยงคืนครึ่งมึงโคตรขยันเลย แล้วทักษิณไปให้แกตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนตรงไหนวะ หรือแกกลับมาตรวจทักษิณ ที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อไหร่ไม่มีข่าวนี้ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าผมสั่งบรรจุให้ทักษิณไปอยู่ห้องพิเศษเลยใช่ไหม ผิดกฎหมายสิ้นเชิงครับ ผิดจรรยาบรรณแพทย์สิ้นเชิงครับ นี่แหละครับ นี่แหละที่จะทำให้โสพลรัตน์ ติดคุกข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดอย่างแน่นอน คงปรากฏเป็นข่าวทั่วไปแล้วนะครับว่าบัดนี้ปปชนะครับจะเชิญหมอตุลไปเป็นพยานให้กับปปช เรื่องที่ทักษิณหนีคุกมีหมอหลายคนช่วยทักษิณหนีคุกวันพุธหน้าบ่ายโมงตรงผมไปแน่นอนและผมจะเอาคนที่รับใช้ทักษิณคนนี้ติดคุกก่อนครับ แล้วไม่ต้องพูดอะไรมาก ผมขอใช้เกียรติจากการที่เป็นแพทย์ มาตลอดชีวิตการทำงาน สามสิบเจ็ด ปี นะครับ ผมแค่ไปเล่าว่าถ้าหมอคนหนึ่งจะแอดมิดผู้ป่วยที่อาการวิกฤต จะต้องซักประวัติอย่างไรจะต้องตรวจร่างกายอย่างไรจะต้องส่งเอ็กซเรย์หรือส่งแลบอย่างไรบ้างนะครับ แล้วค่อยวินิจฉัยว่าทักษิณวิกฤตแล้วก็แอดมิดคนไข้เข้าที่ ไอ ซี ยู ถ้าผิดเพี้ยนไปจากนี้ปปชไปสอบได้เลยถ้าผิดเพี้ยนไปจากนี้ ถือว่าหมอคนนั้นทำหน้าที่ผิดครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดกับปปชให้การกับปปช เป็นวัดปกติวัดปฏิบัติปกติของแพทย์ทุกคนที่จะดูแลผู้ป่วยครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมไปเป็นพยานให้กับปปช เป็นหลักฐานที่ปปชจะเอาไปถามแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจ ว่าคุณได้ตรวจคนไข้หรือเปล่า ก่อนที่จะแอดมิดทักษิณ เข้าห้องผู้ป่วยชั้นสิบสี่ซึ่งใครๆก็รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยดูแลผู้ป่วยวิกฤตไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย เป็นการที่ไม่ได้มาตรฐานของความเป็นแพทย์ใช่ไหมครับ แล้วเขาทำอย่างนั้นทำไม ก็เพราะว่าต้องการได้ผลประโยชน์จากการรับใช้ทักษิณใช่หรือเปล่า เรื่องนี้ผมไม่ต้องพูดกับปปช.เป็นหน้าที่ของปปช.จะต้องเป็นผู้ตัดสินเอง โดยเอาสิ่งที่หมอโรงพยาบาลตำรวจ หมอกรมราชทัณฑ์ปฏิบัติกับทักษิณเทียบกับสิ่งที่ผมทำกับคนไข้มาตลอดชีวิต ดูแลคนช่วยเหลือคนไข้มาตลอดชีวิต ถ้าพวกเขาทำผิดจากที่หมอตุลให้การ มันคือความผิดอย่างแน่นอน การที่ทักษิณไม่ต้องอยู่คุกใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแรก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นการป่วยทิพย์ทั้งสิ้น เมื่อเราพิสูจน์แล้วว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตจริง ดังนั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็ต้องมีหมายศาลจับทักษิณกลับไปติดคุกครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแล้วช่วงที่สองตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ทักษิณได้ลายเซ็นของทวีสอดส่อง อนุญาตให้พักโทษ โดยไปให้การต่อสภาผู้แทนราษฎร ว่าทักษิณได้คะแนนผู้สูงอายุเต็ม ยี่สิบ ไม่เกิน สิบเอ็ด แต้ม ทำนองว่าทักษิณได้ เก้า แต้ม ผมขอประกาศให้พี่น้องทราบโดยทั่วกันนะครับ ไว้เป็นข้อมูล พูดกับทุกคนในประเทศได้บอกว่าคะแนนเหล่านี้ถ้าได้ต่ำกว่า สิบเอ็ด แต้ม ทักษิณจะต้องนอนป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่กับบ้าน เดินออกไปนอกบ้านไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นถ้าทักษิณได้คะแนนต่ำกว่า สิบเอ็ด คะแนนจริง ทักษิณที่ถูกทักษิณจะต้องนอนอยู่บ้านใช่ไหม แล้วไอสัตว์นรกตัวไหนที่ช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงอบจอยู่ที่ศาลตอนนี้ กลับมาเข้าคุกแล้วก็ลงนรกเสียทักษิณ ดังนั้นงานนี้คนที่จะเข้าคุกก่อนทักษิณคือรัฐมนตรีชื่อทวีสอดส่องครับพ่อแม่พี่น้อง พร้อมด้วยปลัดกระทรวงยุติธรรม อธิบดีกรมราชทัณฑ์ แล้วก็ผอ.คุก และกรรมการทั้งหมด ที่ร่วมประเมินและส่งให้ทวีสอดส่องลงนามครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วถ้าทักษิณ ต้องกลับเข้าคุก คิดเหรอว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะไปรอดครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นที่ผมประกาศว่าสงกรานต์นี้ไม่มีรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอย่างแน่นอนทำท่าจะเป็นความจริงแล้วไชโย และเมื่อทักษิณเข้าคุก รัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่อยู่แล้ว พวกเราคงไม่เหนื่อยที่จะต้องมาหยุดคาสิโนใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่า คนไทยที่จงรักภักดีต่อในหลวงและพระราชวงศ์คงทราบดีว่า ในหลวงรัชกาลที่ห้าพระพุทธเจ้าหลวงทรงมี พระราชหัตถเลขาถึงกรมสมเด็จพระยาดำรงเกี่ยวกับคาสิโนว่าการมีคาสิโนหรือการพนันจะทำให้คนไทยชิบหายใช่ไหมครับ นี่คือแค่เหตุผลเดียวที่สำคัญที่สุด ที่คนไทยที่รักชาติจะต้องยับยั้ง การตั้งคาสิโนในประเทศไทยใช่ไหมครับ ไอ้อ้วนภูมิธรรม ไอ้หมูสกปรก ไหนว่าฟังเสียงประชาชน แล้วทำไมไม่กล้าทำประชาพิจารณ์เอาหรือไม่เอาคาสิโนละโว้ย มาดูกันสักตั้งหนึ่งไหม การที่ไปแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎร มันไม่พอหรอกเว้ย พี่น้องครับ รู้ไหมครับว่าทำไมนักการเมืองอย่างทักษิณและพวก ต้องการที่จะตั้งคาสิโนนัก เพราะว่าการตั้งคาสิโนเนี่ยนะครับ มันต้องการใบอนุญาต ใบอนุญาตเหล่านี้เนี่ย แค่แปดแห่งไม่พอหรอก มันต้องมีเป็นสิบสิบแห่ง แต่ละแห่งลองคิดดูกันแล้วกันว่า จะเอาไปขายได้ใบละกี่หมื่นล้านครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละที่พวกมันต้องการนะครับ เวลาจ่ายเงินให้กับรัฐนิดเดียวไปจ่ายให้นักการเมืองโดยเฉพาะให้คนที่สามารถที่จะตั้งคาสิโนได้นี่แหละแสบสุด และผมจะขอแฉอย่างหนึ่งนะครับ ทักษิณเนี่ยนะครับ ชื่นชอบอะไรที่สุดรู้ไหม ทักษิณชื่นชอบคำว่าหุ้นลมที่สุดครับ เพราะว่าไม่ต้องถือหุ้นไม่ต้องมีความผิดกูรับตังค์ลูกเดียวใช่ไหมทักษิณกูรู้ พี่น้องรู้จักคาโก้ไหมครับ คาโก้เนี่ยนะครับที่เป็นคลังสินค้าของสนามบินที่เดิมอยู่สนามบินดอนเมือง เขาอยากจะ มาตั้งที่สนามบินสุวรรณภูมิต้องประมูลหรือว่าอะไร ทักษิณสั่งบอกว่าไม่ให้ยายคนนี้ได้ แต่พอเรียกไปคุย บอกว่า ขอหุ้นลม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้กูจะให้มึงเลยแล้วเขาก็ได้มาตั้ง คาโก้ที่สุวรรณภูมิจริงๆ นี่มันคือการตบทรัพย์ชัดๆใช่ไหม กำไรเท่าไหร่ก็ต้องแบ่งให้ทักษิณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ไอ้อย่างนี้มันลงนรกไปได้แล้ว ผมอยากรู้นัก ว่าถึงวันนี้ จะมีใครที่คิดจะรับใช้ทักษิณยังคลั่งไคล้ทักษิณอยู่ สงสัยจะต้องมีคนที่รับใช้ทักษิณติดคุกอีกสักสิบคนใช่ไหม ขอโทษนะครับ ผมคิดว่าไม่เกินสิ้นปีหกแปด คนที่รับใช้ทักษิณเดินคอตกเข้าคุกก่อนแน่นอน ดูซิว่าจะเกินกลางปีนี้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของปปช.แล้วนะครับ แล้วถ้าใครยังคลั่งไคล้ทักษิณอยู่ นะครับ ลองไปถาม คนเสื้อแดงที่คลั่งไคล้ทักษิณน่ะ ถามบอกว่า วันที่ประกาศบอกว่าถ้าเสียกระสุนปืนแตกเมื่อไหร่มันจะกลับมาเดินนำหน้าประชาชนเนี่ยถามว่ามันกลับมาจริงหรือเปล่าไอ้โกหกทักษิณ มันไม่โผล่หัวเลยมาใช่ไหม ลูกเมียมันเนี่ยเคยมาเคียงบ่าเคียงไหล่กับทักษิณไหม นอกจากไม่เคียงบ่าเคียงไหล่แล้ว พอมันเป็นนายก มันมาอวดรวยมีทรัพย์สินหมื่นสี่พันล้าน ถามว่าคนอย่างอุ๊งอิ๊งเคยทำมาหากินอะไรบ้าง คนเสื้อแดง คนที่เคยเชื่อทักษิณ ทักษิณบอกว่าจะทำให้คนจนหมดประเทศ เลิกฝันได้แล้ว เลิกฝันลมๆแล้งๆได้แล้ว เชื่อคนโกหก มีแต่ชีวิตล่มจมใช่ไหม พี่น้องที่กำลังจะเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับ เลือกอบจพรรคเพื่อไทยนะ คิดผิดคิดไปได้นะเว้ย ที่พูดนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวคู่แข่งกับทักทักษิณนี่มันจะมีดีหรือเปล่าวะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเราจะจับตามอง การที่ ดำเนินการของปปช.และศาลฎีกาเพื่อเอาทักษิณกลับเข้าคุกอย่างใกล้ชิดใช่ไหมครับ พี่น้องครับ วันพุธหน้าเวลาบ่ายโมงไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ได้โปรดช่วยส่งกำลังใจไปให้หมอตุลคนนี้ ทำหน้าที่เพื่อชาติด้วยครับ ถึงมันจะส่งคนมาขวางผมคอยกระทืบผมคอยยิงผม ผมจะฝ่าฟันเข้าไปให้การกับปปช.ให้ได้ครับปปช.เวลาหมอตุลให้การเนี่ยช่วยจดดีๆนะแล้วเอาไปใช้สอบหมอที่ช่วยทักษิณให้พ้นคุกเอามาติดคุกก่อนเลย และถ้าหมอที่ช่วยทักษิณมีความผิด ทักษิณก็ต้องเข้าคุกเป็นรายต่อไปใช่ไหม แล้วต่อไป องค์อีก็ต้องออกจากการเป็นนายกใช่ไหม แล้วคาสิโนก็จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนี้ประเทศไทยเจริญแน่นอนครับ ผมไม่ทราบว่า จะมีการเรียกชุมนุมครั้งต่อไปที่นี่หรือที่ไหนก็ตาม ผมสัญญาว่า จะไปพบกับพวกท่านทุกที่ทุกเวลาอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าทุกท่าน มีหัวใจรักชาติดวงเดียวกับหมอตุลครับ ดังนั้นจนกว่าคนพวกนี้คนชั่วพวกนี้จะกลับเข้าคุกนะครับคอตกเข้าคุกเราจะต่อสู้ต่อไปใช่ไหมครับ สู้ไม่สู้ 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 เราจะสู้เพื่อชาติไทยที่เรารักครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ